รอบนี้ต้องยกธงขาวพี่ ไม่ไหวจริงๆจริงๆครับ
ไม่ไหว
ระยะทางยาวไกล
มันขึ้นตลอดเลยนะ
มันขึ้นขึ้นลงลงแต่ว่า อย่างที่บอกอะครับมันขึ้นแล้วมันขึ้นเยอะกว่าลงอะ ไอ้เงี้ยมัน <laughs> ไม่มีแรงจูงใจ
ผมนับชีพจรตัวเองได้เลย
<laughs> มันตุบตุบตุบ
ไม่ต้องใช้เครื่องจับไม่ต้องอะไรเลยรู้เลยว่าตอนนี้มันเต้นอยู่ที่จังหวะที่เท่าไหร่
ไม่ต้องมาแมะเลย
โอ้โหตอนนี้แบบว่าไม่ใช่ได้ยินจากตรงนี้นะมันได้ยินจากขมับเนี่ยตุบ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 
โอ้นี่3 กิโล
5แล้ว
5แล้วเหรอ
5แล้วค่ะ
คิดถึงเพลงจังหวะหัวใจพี่บี้เลย มันเต้นแรงๆอ่ะ
ตึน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 
แบบนั้นเลยอ่ะ
ไม่ใช่จังหวะรักนะ
ไม่ใช่จังหวะ
จังหวะจะตายแล้วเหนื่อย
เฮือกสุดท้ายรู้จักไหม เฮือกสุดท้ายอ่ะ
นู่น นู่น เชฟโรเลต
วิงวิงเลย
เชฟโรเลต
ไม่ไหวอ่ะ
อ้าวแล้วพี่ไม่พักเหรอเมื่อกี้เนี่ย
ก็เราถ่ายรูป
เขารอพี่
อันนี้เสียงดังใหญ่เลย ไป
ไปไหนล่ะ
พร้อมกัน
ไปไหน
รีบไปไหนหรอก ก็ไปพร้อมๆกัน
อะไรเพิ่งจะจอดจะไปอะไรอีกล่ะ
สัญญาณมือสัญญาณมือ ตอนนี้เราก็ เรียบร้อยแล้วครับ อย่างที่เห็นนี่แหละครับ เข็นกันแล้ว
กวนอูภาคมุสลิมนะ
<laughs> โอ้
หน้าแดงหมดแล้ว
โอ้ ทางมันขึ้นเนินแล้วมันก็ยาวมากเลยครับ โอ้โห นี่หอบ แฮกแฮกแฮกเลย โอ้ย ปั่นจักรยานกันมาเหนื่อยๆแล้วก็มาเดินชมวิวกันครับแม่คิดได้ไงเนี่ย
ไหนนะครับจักรยานคนโง่จอดอย่างนี้นะครับ
ไปละเรียกเขาขึ้นมาแล้วก็เดินกลับ นี่นะครับวิวข้างบน ป้ายที่เห็นเนี่ยเขาบอกว่า อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ใช้ภาพสมันเป็นสัญลักษณ์นะครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตระหนักถึงภาระในการรักษาป่า อย่าให้เป็นเหมือนสมันตัวนี้ที่สูญพันธุ์ไปแล้ว แหม ก็อย่าให้เขาใหญ่เป็นเหมือนสมันนะครับ ใช่ไหมครับคุณต้น
อะไรครับพี่
แต่ตอนนี้เราจะเป็นเหมือนสมันแล้วครับ
ยิ่งกว่าสมัยพี่
เฮียชัยไปแล้วครับตอนนี้
สวยมากครับ
ตอนนี้นะครับ ใครไม่พักก็ ไม่ไหวแล้วครับ โอ้โห ทางมัน ขึ้นเขายาวเลย แต่เดี๋ยว เมื่อกี้เฮียชัยบอกว่า พ้นจากตรงนี้ไปสักแป๊บหนึ่งเป็นทางลงแล้วครับ ลงยาวไม่รู้จะยาวเท่าไหร่ ทีนี้ผมนั่งรอครูแหลมนะแล้วก็ครูแปมนั่นนะครับพ้นโค้งมาพอดี นู่นแหละครับลิบๆมาแล้วครับ เชฟโรเลต <laughs> มันต้องขับเป็นแบบงูเลื้อยเหรอครับครูแหลม
ครอบครัวดำ
ฮะ
เพราะว่าจานคุณแหลมใหญ่
อ๋อ
เสิร์ฟใหญ่
ขี่มันมาหลายโลแล้วให้มันพักมั่ง สงสารมัน
อ่ะครูแปมมีนิดเดียว เดี๋ยวทางลงแล้ว
รู้ไหม
ฮะ
ถ้าเราไม่รู้จักเข็นจักรยานบ้างเนี่ย เราจะไม่ดื่มด่ำกับธรรมชาติ
อ๋อไม่ใช่ตะบี้ตะบันปั่นเข้าไป
เห็นหรือเปล่าผีเสื้อสวยๆปีกสีน้ำเงินเห็นหรือเปล่า
อ๋ออย่าดื่มด่ำมากแล้วกันมันจะมืดก่อน
เนินลงเขาบอกเนินลง
กองหน้าบอกมาแล้วเดี๋ยวกองหลังไป
ไม่ได้บอกให้นอนลงเหรอ
ข้างหน้าก็ถึงแล้วนะครับอุทยานไม่ใช่ดิ
น้ำตกเหวนรก
น้ำตกเหวนรก
อุทยานอีก8 โลครับ
โอ้ยฮะ อีก8 โล โอ้โหนี่เราจะพักเหวนรกกันปะ
เราจะกางเต็นท์ที่นี่เลยเป็นไงดี
ก็ดีนะครับฝนก็ลงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวร้านนรกกันนะฮะ
ใช่ ลงมาเลยลงมาเลย ฝนตกลงมาเลยรีบไป ไม่พักแล้วเร็วเร็ว
นู่นนะครับเฮียชัยอยู่ข้างบนนู่น
ลงมาลงมา
ท่านกำลังอยู่ในพื้นที่มรดกโลกนะครับ โปรดขับรถช้าๆ เรียกเขาลงมา เหวนรกนะครับ มาแล้วครับคณะพักคนโง่ อ้าวเฮียชัย ไปแล้วทำไมกลับอีกอะ ฝนตกแล้ว
ไฮโย
ฮะ
เขาเรียกว่าฝนช่วยชีวิต
ปากบ้าอะไรแต่งงานไปแล้ว
เนี่ยหมดสิทธิ์ปากแล้ว
พี่ชายกำลังฮึดอยู่เลยนี่
ขึ้นไปบนศาลาครับ
ในที่สุดก็มาถึงน้ำตกเหวนรกแล้ว
10 กิโลแรก ปั่น5 เข็น 5
จุงฮะ <laughs> ไม่รวมนั่งนะ
พักอีกสัก 100 รอบได้
เป็นไงพี่
ฮะ
มั้งทุกๆ100 เมตร
ไหวไหม
จะแย่เหรอ
ไงครับพี่ชัย
ดีได้พักเนี่ย
โอ้ย
โอ้วันนี้เป็นหัวลากเลยเนี่ย
แหม
สองคนกระหนุงกระ
อืม
13โล
หนิงกับครูแจง
เออผมว่ามีแผนตั้งแต่เมื่อคืนให้เมียนอนคนละบ้านเนี่ย <laughs> พี่ดาปล่อยเมียไว้บ้านเนี่ยต้องมีแผนนะทุกอย่างเนี่ยฮะ
ไม่น่าเมียงอนเลยเมื่อเช้าเจอ
นี
น่อนคนละบ้านข้ามมานอนบ้านนี้
ข้ามมานี่ไกลมากเลยนะบ้านเนี่ย59ถึง
โอ้เอ้ยได้กล้วยไปหวีไปเขาเรียกว่าลูกหนึ่งโอ้โห ปื๊ดเลย
เออกล้วยมันหวานมากเลย
ได้กำลังเลยได้น้ำตาลเลย
เอารูปนี้ไปให้ไหนเขาไม่ให้เข้าบ้าน
เดี๋ยวขอรูปคุณยายด้วยนะคุณยายถ่ายรูปไปเยอะ
ออกมาจากน้ำตกเหวนรกได้แป๊บเดียวนะครับ คณะเราก็ ตะคริวกินไปแล้วครับหนึ่งท่าน
เดี๋ยวนะต้องมาแก้กรรม
<laughs> ต้องมาแก้กรรมอีกครั้งหนึ่ง ยังไงก็ต้องไปให้ถึงนะครับ <laughs> สู้ๆครับ
อ่อนละ
ข้างเดียวสองข้าง
สองข้างก้อนเดียวกันเลย
อีกวิชาหนึ่ง ลืมสอน
อะไรฮะ มัน
วิชาอะไร
ชอบสอนตอนนี้ตลอดเลย <laughs> ตอนหมดแรง
เราชอบไปสปรินต์มัน จริงๆไม่ควรทำ
ปล่อยให้มันไหลลงแล้วไหลขึ้น
ก็สโตกธรรมดานี่แหละครับ ไปเรื่อยๆ
อ๋อ บอกไอตอนที่กำลัง
เสร็จไปแล้ว
นวดเนี่ยนะ ปั่นกันมาสอง
แข็งไปแล้ว
แล้วก่อนจะขึ้นเขาปั่นด้วยกันมา2 ปีเพิ่งจะบอกสัญญาณมือกันเนี่ย รถจะเฉี่ยวไปกินไม่รู้กี่ทีแล้ว <laughs> ตกหลุมตกบ่อ ฮะคนโง่ครับ ฉลาดคงไม่ทำงี้หรอก
พอเจอเนินใช่ไหมเราไปใส่มันเหมือนเวลาเข้าเกียร์
อ๋อ
เรากระโดดมันครับจากหนึ่งอ่ะไปสี่ไง
นะฮะ
ครับจริงๆเราก็ต้องค่อยๆไล่ไป นี่พอเราเห็นจังหวะว่าเฮ้ยเดี๋ยวเอาตรงนี้ไปก่อนเลยเดี๋ยวไปชดเชยมันจะได้ไปชดปล่อยฟรี
อืม
มันก็เลยทำให้
เรียบร้อย
step ของเกียร์มันถูกกระโดดข้าม เนื้อกล้ามเนื้อเส้นเอ็นมันก็ล็อก
อืม
มันไป
จำได้ใช่ไหมนะนัท
มันมี จำ
<laughs> นัทจำได้แล้วใช่ไหม
มีกล้ามเนื้ออย่างนี้ ใช่ไหมครับแล้วมันมีเอ็นตัวเอ็นยึด
อ๋อ อืม
แล้วพอเอ็นมันพอสั่งปุ๊บมันไม่คืนกลับนะครับ
อ่าฮะ
มันก็ไปล็อก มันก็เลยทำให้ตึงพอตึงมันก็ไปทำให้เส้นประสาทตรงนี้มัน
อืม
ยึด
อันนี้ตอนเรียนศิลปะเขาสอนมาใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะเราไปเปิดมา
อืมโอเคโอเคครับอนาโตมีแหม น่าเรียนจริงวิชาศิลปะเป็นรู้หมดทุกอย่างจริง